สวัสดีครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับผม Man kosin ครับที่เพจ Man kosin แล้วก็ทางในไลน์แอดด้วยนะครับแอด Man kosin มาคุยกันแบบข่าวสารบอลไทยเป็นแบบส่วนตัวถามมาตอบไปคุยกันแบบเป็น community กันได้นะครับในไลน์แอดนะฮะก็วันนี้ทีมชาติไทยเราจะมีโปรแกรมเตะรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลซีเกมเจอกับอินโดนีเซียนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าจะยากสุดในการแข่งตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมาไม่ได้เจอ กับทีมที่มีเกมรุกที่ ค่อนข้างจะจัดจ้านแล้วก็มีความเร็วมีความคล่องเท่ากับอินโดนะครับคือเกมที่เจอมาเลเซียอาจจะใกล้เคียงกับตรงนี้แต่ว่าต้องบอกว่าอินโดนีเซียชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นชุดใหญ่นะครับที่เล่นมาตั้งแต่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็ AFF ซูซูกิครับหลายๆคนข่าวดีของไทยก็คือทางอินโดนีเซียไม่มีทางอัสนาวีนะครับแบ็คขวาตัวเก่งที่ติดโทษแบนที่เล่นอยู่ในเคลีก3ของเกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวหลักๆอย่างเอกี้มาลาน่านะครับตัวรุกจากลีกสโลวาเกียนะครับเซนิก้าเช่นเดียวกับวิธานโซเลมานซึ่งก็อยู่กับสโมสรเดียวกันแล้วก็ยังมี กองกลางอย่างลิกกี้คัมโบย่านะครับที่เป็นตัวเก่าแล้วก็มีผู้เล่นที่เป็นลูกครึ่งนะครับมาร์คกล็อกเป็นกลางรับสไตล์แบบตัว hard man ซึ่งก็จะเป็นตัวตัดเกมเป็นตัวที่เล่นได้ดุดันเป็นตัวบู๊นะครับ ก็ถือว่าอินโดนีเซียค่อนข้างสมบูรณ์ขาดแค่แบ็คขวาตัวหลักคนเดียวในขณะที่ฝั่งของไทยเรานะครับในเรื่องของการจัดทัพวันนี้มาโน่ โพลกิ้งก็จะกลับมาใช้ผู้เล่นตัวหลักและหลังจากที่พักไปเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับลาวนะครับรายชื่อผู้เล่นก็จะเป็นชุดเดียวกับที่เจอกัมพูชาครับก็คือจะเป็น ชุดที่มีกวินเป็นประตูนะครับแบ็คขวาเป็นนาคินวิเศษชาติแบ็คซ้ายอิฟานดอลเลาะนะครับกองหลังเซนเตอร์ก็จะเป็นทางโจนาธานเข็มดีที่ยืนคู่กับทางชนภัทรบัวพันธ์กลางรับก็จะเป็นทางชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับเจ้าเจษเล่นกลางคู่กับวิรเทพป้อมพันธ์แล้วก็มีการรุกเป็นวรชิตกิติสิงห์บำเพ็ญนะครับแนวบนก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาเบนเดวิสหน้าเป้าวันนี้ใช้กรวิทยาสานะครับ นี่ก็เป็นผังผู้เล่นที่จะจัดในการแข่งขันเกมนี้ก็สำหรับการพบกันของคู่นี้ผมมองว่าถึงแม้ว่า อินโดนีเซียจะเป็นชุดที่เล่นซูซูกิคัพมาเจอกับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วแล้วก็ เคยเจอกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับชุดใหญ่นะครับที่ครั้งนั้นชินตยองเพิ่งเข้ามาคุมทีมใหม่ๆชินตยองคือโค้ชเกาหลีใต้ของ ทางอินโดเนี่ย <coughs> แล้วก็ถือว่าอินโดชุดนี้เล่นกันมานานความเข้าใจเกมนะครับแล้วก็เรียกว่าความต่อเนื่องเขาอาจจะมีมากกว่าเราได้เล่นด้วยกันมาเยอะกว่าแต่ไทยชุดนี้ผมว่าจุดแข็งก็คือกองกลางนะครับที่ มีผู้เล่นที่สามารถจะเล่นร่วมกันรวมถึงหาโอกาสสร้างสรรค์เกมทั้งการจ่ายบอลแนวลึกจ่ายตัดแบ็กนะครับมีการจ่ายบอล through pass killer pass นะครับแล้วก็มี กลางที่มีอย่างวีระเทพวรชิตนะครับชยพิพัฒน์นะฮะเบนเดวิสเอกนิตซึ่งสร้างโอกาสให้กันและกันได้ดี และหน้าเป้าที่ใช้กรวิทย์เนี่ยก็จะเข้าใจในการวิ่งช่องวิ่งลายกับทางวีระเทพซึ่งเป็นคนจ่ายบอลแนวลึกจ่ายบอล killer pass ได้ดีเนี่ยน่าจะวิ่งช่องจะได้ประโยชน์นะครับอาจจะมีปัญหาที่ต้องห่วงบ้างก็คือกองหลังไทยจะเอาเกมรุกของอินโดอยู่หรือเปล่า ซึ่งก็สำคัญว่ากลางไทยจะต้องตัดเกม delay เกม ต้องมีการ cover ตัวแบ็กเวลาเติมขึ้นไปบุกให้ดีไม่อย่างนั้นเนี่ยหลังไทยเหนื่อยนะครับพอเจอกับตัวจี๊ดๆอย่างเอกี้กับทางวิธานเนี่ยโอกาสที่จะโดนเผาก็มีสูงเหมือนกัน แต่ในก็ตามอย่างที่ผมบอกไปครับว่าไทยเรากลางค่อนข้างดี แล้วก็การครองเกมน่าจะ ครองเกมเน้นการ transition ให้มากกว่า แล้วก็ป้องกันการ transition คือสวนกลับของไทยอินโด เพราะว่าอินโดจะเป็นทีมที่ใช้การสวนกลับจากริมเส้น เราก็ต้องขึงไม่ให้ตัวปีกกับตัวแบ็คเขาเติมได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องใช้ ปีกเราอย่างเอกนิตอย่างเบนเดวิสเนี่ย คือตรึงแบ็คเขาไว้ไม่ให้เติมขึ้นมานะครับ จะทำให้เกมด้านข้างของเขาเนี่ยลดประสิทธิภาพลง ซึ่งไทยเราก็จะโดนแบบเดียวกันนะครับเขาก็ต้องมาขึงปีกขึงแบ็คเราเหมือนกัน ก็ค่อนข้างสูสีแต่ผมว่ากลางไทยดีกว่า แล้วก็น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะครับเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับคู่นี้เตะกัน4 โมงเย็นนะครับวันนี้ก็รอลุ้นรอเชียร์กันแล้วกัน ก็หวังว่าจะเป็นการเชียร์ฟุตบอลและมีความสุขเพราะว่าไทยจะได้ชนะด้วยนะครับแล้วก็จะได้มาคุยกันหลังเกมแบบมีความสุขด้วย วันนี้ก็ฝากคู่เดียวนะครับ เจอกันใหม่ในนัดชิงแล้วกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ